ช่วง hot news
IRC ได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านยางรถจักรยานยนต์อีกครั้ง โดยร่วมมือกันพัฒนาออกแบบผลิตภัณฑ์ยางรถจักรยานยนต์ในชื่อรุ่น เอ็น อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ยู ที แอล ขนาด สิบสอง นิ้ว โดยเอาใจกลุ่มนักบิดรุ่นเล็กในสไตล์รถจักรยานยนต์ สปอร์ตมินิไบค์ โดยตัวยางถูกออกแบบมาในสไตล์ sport tire ไม่ว่าจะเป็นการยึดต่อถนน การตอบสนองการควบคุม อายุการใช้งาน และอีกขั้นของความปลอดภัยกับโครงสร้างแก้มยางที่มีความแข็งแรงสูง ผสมผสานระหว่างสูตรเนื้อยางที่มีความยืดหยุ่น สามารถดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดีเยี่ยม ส่งผลให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง ในทุกๆสภาพการใช้งาน ทำให้ได้สมรรถนะยางที่ดีเยี่ยมในทุกๆด้าน นี่คือหัวใจหลักในสไตล์ยาง IRC
เอ้า ไอ้ยาง IRC ตัวใหม่เลย ลายสวยเด็
ครับผม
ฝนตกแล้วพอได้ไหมฝนตกขี่ดีไหม
พอขี่ได้ครับ
ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกัน กำลังเลือกยางอยู่ เพราะว่า IRC ก็บอกฝนตกถนนลื่นขี่ได้
ขี่ได้ครับ
น้ำก็ดี แห้งก็ดี เจอฝนไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่ค่อยมีปัญหาครับ